แล้วก็กิจกรรมก็คือน้ำฝนอยากจะให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกันเขียนไว้อาลัยให้น้องหลินฮุ่ยค่ะ อันนี้เป็นของน้ำฝนนะคะที่เขียน น้ำฝนก็เขียนว่าให้น้องไปวิ่งเล่นบนดาวแพนด้านะคะ และน้ำฝนก็จะรักและคิดถึงน้องหลินฮุ่ยตลอดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game.Real.Life นะคะ ทุกคนรู้หรือยังว่าน้องแพนด้าหลินฮุ่ยเพศเมีย ได้จากเราไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา โดยน้องนะคะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ขวบ มันเป็นเรื่องที่ทำให้น้ำฝนเศร้าและเสียใจกับการจากไปของน้องมากเลย ตอนที่น้องมาไทยครั้งแรกอะน้ำฝนจำได้ว่าตอนนั้นข่าวดังมากข่าวออกทุกช่องเลย แล้วน้ำฝนก็ได้ดูน้องจากในทีวีด้วยแบบดูตลอดข่าวของน้อง น้องน่ารักมาก น้ำฝนอยากไปดูน้องใกล้ๆมากเลย แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่เลย แล้วตอนนี้น้องก็ได้จากเราไปแล้ว น้ำฝนเสียใจมากตอนได้ยินข่าวคือร้องไห้เลยนะ ไม่รู้ทำไมถึงร้องไห้เนี่ย แบบตอนนี้กำลังพูดถึงอยู่น้ำตามันก็จะไหลแล้ว ตอนนี้น้ำฝนต้องฮึบไว้ก่อนว่าอย่าร้องไห้เนาะ วันนี้นะคะ น้ำฝนก็เลยอยากจะทำสุสานให้กับน้องหลินฮุ่ยนะคะ ซึ่งน้ำฝนก็ได้ไถพื้นที่บริเวณชายหาดตรงนู้น แล้วน้ำฝนก็สร้างรูปปั้นน้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วด้านหลังนี้เลยค่ะ น้องก็จะถือไผ่ด้วย พยายามทำให้มันเป็นไผ่เนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนไหม แล้วน้ำฝนนะคะ ก็ได้พาน้องแพนด้าสามตัวนะคะ ที่เราจับมาแรกๆ ที่ไว้ตรงนู้นนะ เอามาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ไปฟาร์มต้นไผ่ หาของตกแต่งพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นเกาะของแพนด้าทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ บริเวณเกาะตรงนู้นนะคะ น้ำฝนนะคะ จะทำให้เป็นเกาะของน้องแพนด้าทั้งหมดเลย เพื่อไว้อาลัยให้กับน้องหลินฮุ่ยนะคะ แพนด้าที่สร้างความสุขให้กับทั้งเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคน แบบว่าทุกครั้งที่เห็นคลิปน้องหรือรูปน้องนะคะ พวกเราก็จะมีความสุขกับความน่ารักของน้องมากเลยเนาะ น้ำฝนก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ เพราะงั้นวันนี้น้ำฝนจะทำให้เต็มที่เลย แต่ก่อนอื่นต้องไปหาต้นไผ่เพิ่มก่อน เพราะว่าตอนนี้นะคะไม่ได้ฟาร์มต้นไผ่มาเลยเนาะ ต้องใช้เยอะแน่ๆ เพราะน้ำฝนจะปลูกต้นไผ่ให้ทั่วไปหมดเลย ไปเลยค่ะ การหาต้นไผ่นะคะก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าบ้านของเราตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ไบโอมที่มีต้นไผ่เต็มไปหมดเลย ไปเลยค่ะ นู่นไง พายเรือมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นแล้ว ในคลิปนี้ถ้าเกิดน้ำฝนเสียงเศร้าๆก็ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ยังทำใจไม่ค่อยได้เลย แต่น้ำฝนจะพยายามไม่เศร้า เพราะว่าน้องหลินฮุ่ยคงจะไม่อยากให้พวกเราเศร้าหรอกใช่ไหม อุ๊ย นกสีฟ้ายังไม่มี แต่ว่าคลิปนี้น้ำฝนตั้งใจมานะคะว่า น้ำฝนจะทำให้น้องหลินฮุ่ยค่ะ เพราะงั้นจะไม่มีการแวะอะไรทั้งนั้น แต่ว่าต้องนอนก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ มีกระต่ายด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไถเลยค่ะ แล้วก็ตีแบบนี้นะคะ มันจะได้แบบว่าโตต่อไปเนาะ จะได้ไม่เป็นการทำลายธรรมชาติแถวนี้ด้วย แถวบ้านเรานี่ต้องสวยๆ <laughs> อย่าไปทำลายนะคะ เดี๋ยววิวไม่สวยเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ป่าไผ่เนี่ยมันจะขึ้นแบบว่าพื้นมันก็จะเป็นพื้นดินแบบนี้ด้วยใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวน้ำฝนจะต้องไปทำโชเวลเพิ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตีไผ่ก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำฝนก็เก็บมาเต็มหีบแล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำโชเวลเลยละกันเนาะ อ๋อ ต้องไปเอา diamond ตรงนู้นนี่นะ โอเค เดี๋ยวน้ำฝนจะแวะไปเก็บไผ่นะคะ เอ๊ะ ตะกี้กดอะไรอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแวะเอา diamond แป๊บหนึ่ง ก็ใช้หนึ่งอันเนาะ ก็เอา emerald นะคะ กับหนังสือมา แล้วก็อย่าลืม craft ด้วยนี่ โอเค เฮ้ย emerald หมดพอดีเลย เฮ้ย ลืมไป เอ็นวิว พัง อ๋อ ไม่นะ งั้นเดี๋ยวน้ำฝนไป craft เอ็นวิว ก่อนนะคะ thank you นะน้อน เอ๊ะ อย่างนี้ตอนฝนตกน้องชูก้าก็ต้องตากฝนนะสิ ไว้เดี๋ยวมาทำหลังคาให้นะ <laughs> ลืมคิดไปเลยอะ วางเลยค่ะ แล้วก็พวกนี้ก็เก็บ ตีอันที่มันจำเป็นก่อน ก็คือนี่เลย ซิลทอสนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใช้กี่เวลอะ หกเวล สี่เวล เออ ตีได้ โอเค โอเคค่ะ ได้ที่ขุดแบบนุ่มนวลมาแล้ว อย่าลืมเก็บของให้เรียบร้อยด้วย อันนี้ก็ฝากไว้ก่อนละกัน ของจะได้ไม่รกเนาะ เอ้ย น้ำฝนพายมาเจอแพนด้า นอน ไปอยู่ด้วยกันไหม อุ๊ย แต่ว่าเรือมันเป็นแบบมีหีบอะดิ ขอดูหน้าหน่อย เป็นหน้าแบบธรรมดาทั้งสองตัวเลยนะคะ งั้นไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าหน้าแบบนี้น้ำฝนก็มีแล้ว <laughs> น้องยังอยู่เลยอะดูดิ โอเค งั้นก็เดี๋ยวขุดเลยค่ะ โอเค เอาไปแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาโบนมิลไปขยายเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวนอนให้เช้าก่อนเนาะ เฮ้ย ดูตรงนี้ก็สวยนะ ดูดิทุกคน เห็นนอนด้วย น่ารักจัง <laughs> เสียงอะไรอะ เมื่อกี้เสียงเหมือนพ่อค้าเลย อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ข้างบน น้ำฝนก็ว่าเหมือนได้ยินเสียง โอเค เดี๋ยวน้ำฝนนะคะ จะมาเตรียมนี่ค่ะ ต้น jungle นะคะ ต้นอ่อน jungle มีเยอะมาก <laughs> เอาไปสักหนึ่งชุดครึ่งก็ได้เนาะ แลกอะไรบ้างอะ <laughs> มีแต่ของไม่ดีอีกแล้ว ดูดิ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งไปเอามา ขายซะแพงเลย ไม่ซื้อหรอก ขุดเลือดขุดเนื้อเกินไป โอเค เดี๋ยว น้ำฝนจะแวะเอาบล็อกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องแวะเอา bone meal ด้วยเนาะ เออ ใช่ ทำไมเมื่อกี้ไม่หยิบมา <laughs> ลืม น้ำฝนได้เผาบล็อกนี่ไว้ค่ะ stone อ้อ จริงด้วย อย่าลืมทำ stone cutter ด้วยนะ คืออันเก่าน้ำฝนใช้แล้วไปเก็บไว้ไหนไม่รู้ <laughs> ลืมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอไม่ใช้แล้วเดี๋ยวมันก็เจอ เชื่อไหม จะทำใหม่ ทำไปทำมา น่าจะมีประมาณสามหรือสี่อันแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย โอเค แล้วก็วาง stone cutter ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ้าว ไม่ได้หรอ โอ้ my god รอน้ำฝนกลับมา <laughs> ต้องไปไถจริงเหรอเนี่ย โอ้ย นึกว่าทำได้ ก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> เศร้าจัง ไม่เป็นไร ก็ติดติดให้มันลามนะคะ แล้วเดี๋ยวไปไถเพิ่มกัน หวังว่ามันจะลามใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมน้อน เราไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็ติดไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ตีต้นไม้ อาคาเซียออก เอ๊ะ หรือว่าไม่ตีดี ก็ทำต้น jungle ทับไปเลยดีไหม มันจะสวยหรือเปล่านะ ขอลองดูก่อน แบบนี้ โอ้ย เถาวัลย์ก็จะเป็นสีนี้ อืม สวยไหมนะ ก็สวยแต่ว่าดูแห้งๆไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เราต้นไผ่นี่มัน อืม เดี๋ยวค่อยมาติดต้นไผ่ทีหลังดีกว่า โอเค ตรงนี้ทำเป็นแอ่งน้ำให้ เอ็กโซโต ดีไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู เฮ้ย ตรงนี้ต้องอุด เดี๋ยวน้องตกแล้วอันตราย จริงมันก็สวยเนาะ ไม่อยากจะอุดเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวอุดที่มันเป็นบ่อๆแบบนี้ดีกว่า เราต้องแบบตรงนู้นก็เก็บไว้เนาะ เดี๋ยวเอาบล็อกดินไปด้วย จะได้ไม่ต้องถมทรายแบบลึกๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวน้ำฝนจะอุดที่มันเป็นรูๆก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัยของน้องแพนด้านะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องเดินตก เฮ้ย ถามจริง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเค น่าจะหมดละ น้ำฝนก็เหลือตรงนี้ไว้นะคะ เป็นบ่อแบบสวยๆ มันลามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หวังว่าจะลามนะ โอ้ย จะมืดอีกแล้ว ขอไปนอน ต้องเอาเตียงมาด้วย ลืมเอาเตียง เตียงวางไว้ตรงโน้นอะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ดูดิ เป็นต้นจังเกิลที่แบบว่าใบดูแห้งๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยววางเตียงไว้ตรงนี้ แล้วก็มาปลูกต้นจังเกิลกันต่อ เย้ย ทำไมต้นเล็กใช้บนวิวเยอะจัง <laughs> ใช้เยอะกว่าต้นใหญ่อีก อะไรเนี่ย เฮ้ย เฟืองมาก ทำไมอ่ะ โอ๊ย หมดเลย งั้นก็โตเองแล้วกันนะ ไปเอาบนมิวเพิ่มกัน เหลือจะเชื่อ นี่ก็เป็นฟาร์มแครอทของวิลเลจเจอร์นะคะ แล้วฝนก็ไม่ได้ตีก็ไว้ตรงนั้นก็สวยดี แต่เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย ถามจริงนะอันนี้ อุ้ย เราตกพอดี เฮ้ย มันฟิวชั่นกับต้นอะคาเซีย ไม่นะ โอ้ยลืมเปลี่ยนอีกละ พี่น้องเดี๋ยวตีถูก เฮ้ย เฟืองอ่ะ อย่างงี้บนวิวไม่พอแน่เลยเนี่ย มันวัดจากอะไรอ่ะ งงไปหมดอันนี้ งั้นน้ำฝนปักต้น jungle ให้เขาโตเองดีกว่า แล้วเขาจะโตไหมเนี่ย ขนาดใช้บนวิวยังไม่โตเลย นี่ก็ไว้หนึ่งต้น ก็ใช้ให้หมดเลยก่อนฮะ ถ้ามันจะไม่โตก็ <laughs> ก็ปล่อยให้ที่เหลือโตเอง เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง โอเค โอเคเลยอันนี้ <laughs> ทั้งชุดไม่โต ไม่ค่อยสวยอะ แต่ถ้าไว้ต้นไผ่อาจจะดูสวยขึ้นเนาะ อ๋อ หรือว่ามันติดไฟเหรอ ก็ไม่มีอะไรอยู่รอบๆหรอ <laughs> จริงปะเนี่ย งั้นลองใหม่ เฮ้ย จริงด้วยโห ทำไมเราฝนโง่จัง โอ้ เราไปใช้จนหมดเลยประเด็น โอเค เดี๋ยวน้ำฝนเอาต้นไผ่มาวาง เว้นตรงนี้ไว้นะคะ เป็นทางเดิน เดินเข้ามา เดี๋ยวตรงนี้น้ำฝนจะทำท่าเรือดีกว่าเนาะ <laughs> เมื่อกี้แพนด้าบอก เดี๋ยว อันนี้ตีอะไรเนี่ย ตีทรายหรือว่าตีไผ่ โอเค <laughs> ทำไมตีต้นอ่อนมันตียากกว่าตีต้นโต นี่น้องมาขอกินเหรอ อะ มีลูกกัน นอน เอาไป เอาแพนด้าไปกิน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาต้นไผ่ไปกิน เฮ้ยแต่ตัวนี้น้อยใจ อ่ะไปกิน โอเค เสียงกินแบบอร่อยอร่อยนะ <laughs> วิอยากเห็นตอนที่มันโตแล้วอะ
โอ๊ยน้ำฝนตาลายแล้ว นี่จำไม่ติดแล้ว
เดี๋ยวน้ำฝนต้องเหลือที่ไว้ให้น้องเต่าด้วยนะ เดี๋ยวน้องไม่มีที่เดิน เฮ้ยต้นไผ่เริ่มโตแล้วดูดิ อืม ถ้าปลูกให้ทั่วเกาะเนี่ย น้ำฝนแหลกแน่เลย มันอยู่ใกล้บ้านน้ำฝนด้วยเนาะ เอาเป็นว่าน้ำฝนอาจจะปลูกแค่นี้นะคะ เพื่อไม่ให้คอมน้ำฝนแหลก <laughs> เดี๋ยวคอมไม่ไหว เดี๋ยวมารอดูตอนโต หวังว่าจะไม่แหลกเกินไปเนาะ งั้นต่อไปก็ตกแต่งด้วยหิน เอ๊ะมัน เออ <laughs> ลืมไปว่าทำได้ อันนี้มีไหม ไม่มี อะไรก็ไม่รู้ แต่วางวางไว้เลย <laughs> อย่าถามว่าคืออะไร น้ำฝนก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แบบติดร้านให้น้องแบบมาเดินเล่นอะไรประมาณนี้ <laughs> โถนอนนั่นไง ขึ้นตรงนั้นแหละ <laughs> ตรงนั้นขึ้นได้นะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้ำฝนก็ได้ตกแต่งนะคะ ที่เกาะน้องแพนด้าอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆก็ยังไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่เนาะ ก็แค่เหลือแค่ต้นไผ่โต พอต้นไผ่โตแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำฝนค่อยมาดูอีกทีเนาะว่าจะตกแต่งเพิ่มเติมยังไงดี ขอดูก่อนว่าคอมน้ำฝนไหวไหมนะคะ ว่ามันจะแหลกมากไหม ถ้ามันแหลกมากเนี่ยก็อาจจะตกแต่งมากไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำฝนก็ต้องขยายพันธุ์น้องแพนด้านะคะ สักประมาณสิบตัวอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ น้องน่ารักมากเลยดูดิ ทุกครั้งที่เห็นก็จะคิดถึงหลินฮุ่ยนะคะ อ๋อจริงด้วย เดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปดูนี่ค่ะ ลืมบอกไว้ต้นคลิปนะคะ แต่ไม่เป็นไร บอกท้ายคลิปก็ได้เนาะ ไปค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็คือด้านหลังของน้องหลินฮุ่ยนะคะ นี่น้ำฝนก็มีทำตรงหางน้องนะคะ ให้เป็นประตูทางเข้าออก น้ำฝนนะคะทำสุสานให้น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบสุสานของน้องเนาะ ใช้ทองก้อนทำเลยนะเนี่ย <laughs> เพื่อน้องเลย นี่ค่ะ น้ำฝนก็จะเขียน อาร์ ไอ พี หลินฮุ่ยไว้นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ เป็นข้างในตัวน้องนะคะ แล้วก็กิจกรรมก็คือน้ำฝนอยากจะให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกันเขียนไว้อาลัยให้น้องหลินฮุ่ยค่ะ อันนี้เป็นของน้ำฝนนะคะที่เขียน น้ำฝนก็เขียนว่าให้น้องไปวิ่งเล่นบนดาวแพนด้านะคะ แล้วน้ำฝนก็จะรักและคิดถึงน้องหลินฮุ่ยตลอดไปเลยค่ะ แล้วก็โดยน้ำฝนนะคะ นี่ น้ำฝนนะคะได้ทำป้ายไว้เต็มเลยนี่ค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีเลยเนาะ เท่าที่หาได้ น้ำฝนก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าอยากจะเขียนอะไรถึงน้องหลินฮุ่ยบ้าง แล้วเดี๋ยวน้ำฝนก็จะอ่านนะคะ แล้วน้ำฝนจะเอามาเขียนใส่ในป้ายนี้ให้ค่ะ พอเขียนใส่ในป้ายนี้ให้แล้วใช่ไหม น้ำฝนก็จะแปะไว้บริเวณรอบๆนี้เลยค่ะ นี่รอบๆนี้เลย เท่าที่จะแปะหมดเนาะ มันกว้างมากเลย ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเขียนให้น้องด้วยนะคะ เป็นการไว้อาลัยให้กับน้องเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำฝนก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้ำฝนด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอให้ไม่ใช่แค่ดี แต่ว่าเป็นวันที่โคตรดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าพลาดนะ